อ่าอันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุดภูเก็ต จี พี เอส ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมีสองช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึงสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผมอ่ามาถึงแล้วนะครับเรดาร์ Phantom X นะครับตัวแรกในประเทศไทยนะครับได้เป็นของรุ่นพี่นะครับเดี๋ยวจะแกะอีกทีนึงเพิ่งมาถึงสดๆเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็จะมาเพิ่มอีกทีนึงประมาณเดือนมีนาที่ถึงนี้นะครับนี่คือตัวล่าสุดนี่ครับที่เปิดตัวของในอเมริกาสังเกตรหัสนะครับเป็น Phantom สิบแปดธรรมดาจะมีแค่นี้ใช่ไหมครับไม่มีตัวนี้แต่นี่คือตัวล่าสุดนะครับ Phantom X อ่าเดี๋ยวว่ากันต่อเนาะเดี๋ยวสักครู่ผมเปิดกล่องให้นะ อ่าส่วนงานเรดาร์อื่นได้เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยตัวล่าสุดในไทยนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวล่าสุดในประเทศไทยนะครับ เป็นเป็นของรุ่นพี่นะครับเป็นของรุ่นพี่ซึ่งผมก็รู้สึกโอเคครับคือดึงมาเลยครับตัวนี้เป็นตัวแรกในไทยใช้คำว่าตัวแรกในไทยเลยครับเพราะว่าอเมริกาผมว่าตอนนี้ที่ออกมานับได้เลยนะครับเพราะมันเพิ่งผลิตออกมาล่าสุดของสดของใหม่ดีกว่าด้วยรอบปั่นที่แรงกว่าเร็วกว่า รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะ อ่า Phantom X นะครับ ที่สุดของ Phantom ก็เป็นของ Phantom X นะครับดูหลักภายนอกอาจจะดู body กระดองที่ครอบอาจจะเป็นเหมือนกระดองเดิมนะครับ แต่บอกเลยว่าเทคโนโลยีที่ใส่มาด้านในนั้นมีการพัฒนามาขีดสูง อย่างเช่นตอนนี้ข้อมูลใหม่ล่าสุดที่พอมีจากโรงงานได้เลยคือหนึ่งรอบปั่นนะครับรอบปั่นจะเร็วขึ้นนะครับรอบปั่นจะเร็วขึ้นซึ่งปกตินะครับมันจะหมุนเร็วก็ต่อเมื่อเราซูมระยะใกล้ๆมันก็จะมีรอบปั่นกวาดที่ไวสังเกตจากสินค้าถ้าเกิดมันก้านหมุนช้าแสดงว่าเขากวาดในระยะที่ไกลๆ พอซูมใกล้ๆการปั่นก็จะเร็วขึ้น แต่นี่รอบปั่นมีการเพิ่มความถี่ในการหมุน รอบในการหมุนที่เพิ่มขึ้นนี่คือคุณลักษณะของ Phantom X ท่านที่เคยใช้ Phantom มาแล้วเห็นสังเกตลักษณะของสิ่งที่เข้ามาหาเราเป็นแดงออกไปเป็นเขียวมันมีอะไรที่มากกว่านั้นตัวนี้นะครับอ่านะครับนี่คือก็คือจับชุดในตระกูลของ จี พี เอส Map นะครับหนึ่ง สองมาถึงสิบสองนิ้วนะครับสอง สามก็จะเป็น รหัสรุ่นตัวใหม่แล้วนะครับอย่างเช่นในตระกูลของเก้าสองสาม ครับรุ่นพี่ท่านนี้ก็จะครั้งก่อนก็ได้เป็นจอตัวแรกในไทยไปแล้วทีนี้มาวันนี้นะครับก็ได้เป็นตัวโดมตัวล่าสุด ในตระกูลของท็อปของ Phantom ก็คือ Phantom X นะครับอ่าตัวนี้เป็นจอขนาดสิบสองนิ้วนะครับครบทุกอย่างแล้วกับการเดินเรือพักผ่อนตกปลาท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการอัดสัญญาณกับหัวน้ำลึก เหลือๆแล้วกับตัวนี้นะครับกับงานตกปลาอันนี้เป็นจอ สิบสอง นิ้ว touch screen เนาะเดี๋ยวผมต่อเข้าระบบอีกทีนึงก็คือรู้ครั้งก่อนนะครับก็ได้แนะนำรุ่นพี่ไปว่าเออจะมีของเข้ามาเพิ่มเงินนิดเดียวได้มาเป็นตัวนี้เลยกับ Phantom X นะครับโอ้โหมันได้มาตอนนี้ในผมว่าเข้ามาแต่ละโซนโซนนะครับไม่มาไม่กี่หัวในไทยก็เข้ามามาหัวเดียวหัวแรกส่วนท่านอื่นที่กำลังสนใจเรื่องระบบเรดาร์กับตัวใหม่ๆที่พัฒนาศักยภาพเข้ามาใหม่กับการปั่นรอบที่เร็วขึ้นนะครับจะมาอีกทีประมาณมีนากลางๆโดยประมาณเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต่อเข้าระบบอีกทีนึงครับผม ทีนี้ก็ต่อระบบเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเนาะคือระบบเข้าต่อสายต่างๆทั้งหมดเซ็นเซอร์ต่างๆพร้อมนะครับซึ่งในการ ทำงานของเรดาร์ให้เต็มประสิทธิภาพหนึ่งระบบเซ็นเซอร์อุปกรณ์เสริมชุดคิดต่างๆต้องครบระบบถึงจะทำงานแบบเต็มร้อย คือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่ามันเต็มร้อยอุปกรณ์ออกออกแบบมาเพื่อเต็มร้อยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดบางอุปกรณ์บางอย่างเราใส่ไปไม่ครบ นะครับไม่ครบจำนวนไม่ครบปริมาณของมันนะครับไม่ต่อไม่เรียบร้อยเซ็นเซอร์ไม่ไม่ครบ การประสิทธิภาพมันก็ลดลงมาไม่เต็มร้อยมันต้องใส่อุปกรณ์ให้ครบทั้งหมดนะครับว่าทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของตัวแผนที่ก่อน อ่าตัวเรดาร์เรดาร์เปิดทำงานปุ๊บ อันนี้อันนี้ผมมีฟิล์มกระดาษยังไม่แกะเนาะ นะครับตอนนี้ระยะสองไมล์ นี่ครับตอนนี้เรดาร์ทำงานแล้วนะครับ นี่ครับตัวล่าสุดนะครับเรดาร์ตัวสุดนะครับในตัวของตระกูลของ Garmin อย่างที่เห็นนะสิ่งแรกที่เห็นเลยเมื่อมันกระทบกับสิ่งต่างๆวัตถุความเข้มของสัญญาณโดยที่ยังไม่ได้เร่ง มันมากขึ้น มันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแสดงว่า ตามที่ข้อมูลในการกวาดรอบปั่นรอบมานะครับปั่นรอบมา ข้อมูลตามที่แจ้งมานี่เห็นเลยว่าเมื่อมันกระทบกับสิ่งต่างๆภายในห้องนี้ ความเข้มตอนนี้ผมยังไม่ตั้งค่านะครับมันยังเข้ม แรงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะมันจะมีคลิปที่ผมลงไปในของ Garmin อยู่แล้วว่าความเข้มสัญญาณของเรดาร์มันจะออกมาประมาณไหนแต่จากคลิปนี้นี่คือเรดาร์ตัวใหม่ล่าสุดที่มาตัวแรกในไทยมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วมันเป็นตระกูล X สังเกตนะครับมันจะเข้มกว่านี่ข้อเด่นชัดที่เห็นเลยนะครับ ดูปิดการส่งผลเนาะเพราะว่ามันแรงผมว่าเดี๋ยวผมปิดดีกว่า อ่าต่อครับเรื่องของแผนที่ แผนที่ก็มีแผนที่เดินเรือนะครับอันนี้พื้นที่นะครับที่ลงไปข้อมูล นะครับแผนที่เดินเรือสิบสองนิ้วอลังการเรือเรือ ครบจบงานทะเลนะครับ แผนที่ตกปลานะครับปึ๊บ อ่าเป็นลายเส้นที่มา Garmin ใช้เป็นแผนที่ของตัวเองนะครับการนี่สังเกตผมใส่หมายไปเต็มเลยสังเกตครับเปิดใส่หมายไปเต็มเลยดูการทำงานครับ นี่ครับ นี่คือข้อดีของ Garmin ครับเสถียรมากเมื่อมีการอ่านข้อมูลแผนที่ถึงสามแผนที่และใส่ข้อมูลอย่างนี้ดูการทำงานครับไวแรง ไม่สะดุด เพราะว่าหนึ่งสังเกตเมื่อเราซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนต่างๆมาตอนที่เราเล่นที่ที่ไหนก็ตามโอ้เครื่องไวมากลื่นไหลแต่เมื่อมีคลิปวิดีโอมีรูปภาพเข้าไปนะครับเครื่องมีการโหลด มีข้อมูลลงไปนะครับทำให้รู้สึกว่าการใช้งานหลังๆมันจะฝืดเพราะปริมาณในการอ่านข้อมูลในเครื่องแต่นี่เป็นการใส่ข้อมูลและผมต่อระบบทุกอย่างครบ ทั้งเรดาร์เข้าไปเหลือๆนะครับดูการทำงาน อันนี้ยังไม่ได้เอาฟิล์มออกเนาะเพราะเป็นเครื่องของทางเจ้าของรุ่นพี่เขาดูครับการทำงานไวมากครับนี่คือการข้อดีการใช้ของแผนที่ของ Garmin ท่านสังเกตได้เลยครับจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนท่านเมื่อมีคลิปวิดีโอมากๆนะครับมีรูปภาพมากการทำงานมันจะไม่ไวเหมือนเดิมๆแต่ตัวนี้ผมอัดข้อมูลนะทาง waypoint ต่อทุกอย่างที่เครื่องสามารถรับได้เข้าไปแล้วนะครับดูการทำงานของเขา นี่ครับตัวนี้คือมันผ่านฟิล์มมันเป็นฟิล์มอยู่เนาะถ้าเกิดเอาออกมันก็ปุ๊ดป๊าดเลยนะครับเพราะฟิล์มมันมันเรียบไม่สนิทสังเกตไหมมันเลยมันมันดูแล้วไม่ปื๊ดป๊าดแต่เมื่อเป็นฟิล์มที่เรียบสนิทการทำงานก็จะปื๊ดป๊าดนะครับเพราะว่าหนึ่ง มันจะเห็นถึงศักยภาพตอนนี้ครับว่าเมื่อมี load ภายในเครื่องแล้วการทำงานมันจะได้แบบไหนออกมารูปแบบไหนนี่คือข้อดีในการของ Garmin ที่อ่านข้อมูลในการ์ดของตัวเขาเอง Garmin ใช้การ์ดของตัวเองและตอนนี้ก็จะออกมาใน ตัวของการ์ดตัวใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ อ่าเรา sounder นะครับนี่ผมต่อเป็นโหมดสาธิตเนาะโซน่า ดั้งเดิม ตอนนี้ก็จะเป็นเพิ่มมีการหัวหนึ่งกิโลวัตต์ที่ทางรุ่นพี่เขามีอยู่แล้วจะถอดจากอีกลำหนึ่งมาใส่นะครับก็เลยใช้หัวตัว ที่ผมเลือกให้เข้าไปด้วยต่างหากนะครับดูภาพออกมานะครับไปไกลนะครับตอนนี้ถือว่าถือว่าไปไกลนี่ครับภาพสิบสอง สิบสอง นิ้วสิบสองนิ้วเหลือเหลือ นะครับ side scan แต่ลักษณะของการใช้ปลั๊กนะครับตัวนี้มันมีปลั๊กช่องเดียวอยู่เนาะปลั๊กช่องเดียว พอไปใส่หัวหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ Garmin ก็จะอ้างอิงว่าเครื่องรุ่นไหนรุ่นไหนรับหัวรหัสอะไรบ้างรหัสทุกตัวเลขมีบทบาทสำคัญในการนำเสนอภาพของโหมด sounder นะครับผมบอกได้ว่ามีมีบทบาทมากกับทางของ Garmin นะครับคือรหัสหัวต้องเป็นสเปคที่เครื่องรับได้นะครับอย่างเช่นเอาหัวนู้นหัวนี้มาใส่มันอ่านไม่อ่านแต่คุณภาพของภาพรายละเอียดตรงนี้มันจะแตกต่างและมันฟ้องได้ชัดเลยว่าใช้ซื้อหัวหนึ่งกิโลมาสมมตินะอีกตัวหัวหนึ่งรหัสหนึ่งอีกหัวรหัสหนึ่ง กำลังเท่ากันเลยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันวัตต์แต่ทำไมภาพไม่เหมือนกันเพราะ Garmin ซีเรียสมากกับรหัส ว่าตัวไหนเป็นเครื่องตัวรองรับหรือไม่รองรับมันเลยมีผลต่อการนำเสนอภาพออกมานะครับเดี๋ยวตอนนี้เรือรุ่นพี่เขาใกล้เสร็จแล้วเนาะผมก็ปรับเซตเก็บไว้ที่บริษัทก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ เดี๋ยวลำนี้ผมจะไปติดที่เรือก็ให้เพื่อนที่จะเป็นช่างไปติดตั้งให้เนาะ มันก็รองรับทุกอย่างนะ Garmin ผมว่าเป็นเป็น panoptic LiveScope รับหมดนะครับ หรือการต่อกล้องเข้าไปก็ได้นะครับอย่างเช่นบางท่านเป็นกลุ่มเรือลากปลาหรือบางทีเดินทางเราลากเรือลำเล็กเราต่อกล้องไว้ท้ายเรือหนึ่งลำ หนึ่งหนึ่งดวงเพื่อจะได้เห็นลักษณะว่าเรือเราขณะเราวิ่งเรือลากไปนั้นมีการหลุดลอยออกไปไหม มันก็รองรับได้ทั้งหมดเนาะอยู่ที่ว่าเราจะต่ออะไรไปแต่ของผมผมเป็นสายเรื่องของงานหาปลาเป็นหลักผมจะเลยเน้นเรื่องบทบาทเรื่องของ sounder เป็นหลัก ในทุกยี่ห้อที่ท่านที่เห็นผมจะเน้นเรื่องของ sounder มากเพราะผมชอบตกปลาเนาะ ผมจะเน้นเรื่องของรายละเอียดของ sounder เรื่องของแผนที่นะครับอันนี้ส่วนตัวเพราะว่าผมชอบแนวนี้ผมเลยให้ความน้ำหนักกับการเร่งปรับเรื่องของ sounder เป็นหลักมากกว่าเพราะชอบชอบเองด้วยนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันต่อเนี่ยผมจะเก็บของเข้ากล่องทีนึงสวัสดีครับ